ใครเป็นขี้ขโมยใครเป็นขี้ขโมย เอามาได้ไหมเอามาได้ยังไงเนี่ยเอามาได้ยังไงเอามาได้ยังไง ยังนะตบนะเนี่ยยัง เนี่ยพอป๊ามาแล้วนิสัยเสียแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมพี่เห็นยังว่าป๊ามาแล้วเนี่ย
ดู
เป็นเด็กไม่ดีป๊าตี
พาเพลิน พาเพลินหยุด เนี่ย
หยุดไหมหยุดหยุด นี่ดังป้าบพอป๊ามาคิดว่าป๊าถือหางเหรอ
หมายถึงหางป้าจะหักหางเนี่ย
เออ อย่านะอย่ามาทำแบบนี้ ไม่ต้องเลย เกเร
มือด้วย
เออเกเร เกเร
หนูเกเรไหม
เกเรไหมทำยังไง
เกเรไหม
นั่งดูเรียบร้อยดีนั่งเรียบร้อยก่อนนั่งเรียบร้อยก่อน
เกเรเปล่า
นั่งเรียบร้อยทำยังไง <laughs> นั่งยิงแอบนั่งยิงแอบเลยแล้วทำยิ้มเหมือนหวานหรือยังแล้วสวัสดีค่ะขอโทษแม่หรือยัง สวัสดีค่ะ ดีๆอีกทีหนึ่งน่ะไม่เห็นไหมเห็นไหมเห็นฤทธิ์มันยังน่ะน่ะ อย่ามาตึกอีก <laughs> ไม่ต้องมาเจ็บเจ็บ
ลื่น
อิเลตติ้งมันเกี่ยวน่อง
เอากี่เลย
ให้ป้าให้ดีๆ
ให้แล้ว
เอาป้าไม่ให้สวยไว้
ไม่ให้แล้ว
ไว้
ทำอะไร
รักป้าดีนะสมมาทำเมียเขารังแกเมียเขา
ขอโทษแม่ก่อน
ขอโทษแม่ดีๆโอ้เนี่ยนะขอโทษ เนี่ยนะขอโทษ ดีๆดีๆยังไง ดีๆ ไปรอในเต็นท์ไปรอในเต็นท์
ไปรอในเต็นท์ไปรอในบ้าน
เจ็บพุง
ไปรอ
ไปรอในเต็นท์หนูเลย
ที่พี่อยู่
นั่งดีๆด้วย นั่งคอยดีๆนั่งคอยดีๆดูทำ เอาชิ้นเดียวค่ะ โหเจ็บอะ น้ำลายเหยาะ โอ้โห อ่ะไป โอเค ไว แล้วก็ นอนขวางประตูทุกครั้ง <laughs> ไม่รู้ว่าแกล้งหรืออะไร แล้วก็จะมึนอึนด้วยพาเพลินขอแม่ออกไปกินข้าวก่อนขยับให้หน่อยได้ไหมคะ ขยับได้ไหม ขยับได้ไหม มองเห็นป่ะเนี่ยดูหน้ามันนะนี่มองนะเห็นป่ะขยับให้แม่ได้ไหม ได้ไหมคะ ฝันไปเถอะ อ่ะก็ต้องเบียดอย่างเงี้ยค่ะเบียดร่างอันเล็กๆของแม่โอเนี่ยนะโอ้ยเล็กกว่าโอ่งนิดนึง ออกมาถึงจะออกได้เฮ้ย พาเพลิน <laughs> ละเมออะไรปะไปฉี่ลูกได้เวลาลงไปฉี่แล้วเร็วลุกอึ๊บปะ มาเร็วแม่มัดตูดให้ เร็วอึ๊บลุกมัดตูดเรียบร้อยอ่ะเอาอะไรไปคะเอาอะไรไปคะ เอาไหนไปคะเอาตัวไหนไปเอาตัวไหนไปหยิบมาอ่ะแม่หยิบให้เอาหอยไปไปฉี่ก็ต้องใช้หอยนะอ่ะไป โอเค ไปเลยนะคะจบแค่นี้นะคะ